สวัสดีค่ะคุณแม่น้องข้าวมาดามทำสวนมาเจอกันคลิปสั้นวันนี้ก็มาอัปเดตบลูเบอรี่ของเรานะคะ ปลูกไปแล้ว 31 ต้นเหลืออีก1ต้นค่ะ ที่ปลูกวันนี้ก็มีสายพันธุ์นี้จ้า สายพันธุ์อะไรมาดูเลย น่าจะเป็นซันชายสักอย่างนี้แหละ อุ้ยที่ตรงไหน Sunshine Blue ค่ะ พวงนี้ยังไม่สุกค่ะ ตรงนี้ก็มี5ต้นนะคะ แถวนู้น ทั้งหมด16ต้น แถวนู้น มี4สายพันธุ์ค่ะ อย่างละ5ต้น 3สายพันธุ์ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่เป็น1สายพันธุ์ค่ะ ต้นนั้นเป็นต้นเดียว สายพันธุ์เดียวนะคะ ต้นใหญ่ค่ะ นี่ อันนี้ Sunshine Blue นะคะ ใบเขาเล็กๆค่ะ Sunshine Blue คุณแม่น้องข้าวไม่มีความรู้เรื่องบลูเบอรี่เลยนะคะ Inspiration ก็คือการไปเที่ยวประเทศสวีเดน แล้วก็ได้ไป เจอ ป่าบลูเบอรี่นะ ใต้ต้นสนน่ะ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาดกมาก แล้วก็เลย กลับมาก็อยากปลูกบลูเบอรี่ค่ะ อยากปลูกบลูเบอรี่ให้เป็นป่าแบบป่าสวีเดน แต่ว่า ร้านน่ะเขาไม่มี ของเขาหมดนะ เป็นสตรอเบอรี่ เอ้ย บลูเบอรี่สายพันธุ์ ที่ปลูกตามป่านะคะ เขาหมด ก็คิดว่าอาทิตย์นี้ของก็น่าจะมาแล้ว แต่ว่าคุณแม่น้องข้าวก็ปลูกสายพันธุ์นี้แหละ คือต้นสูง เป็นคล้ายๆอเมริกันนะคะ สายพันธุ์ อเมริกันบรอแบร์ประมาณนั้น อุ้ย อันนี้ นี่ค่ะ มันฝรั่ง ก็จะ ไม่ต้อง ก้มเหนื่อยมากนะคะ อันนี้สูงก็ประมาณเมตรครึ่งถึง2เมตรค่ะ นี่ ตอนนี้ปลูกไปเรียบร้อย เหลือแต่ คือ2แถวปลูกเรียบร้อย เหลือแต่จะต้องปู กันหญ้ากันวัชพืชค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บนะคะ เพราะว่าอันนี้เขามีลูกติดมาที่ต้นตอนที่เราซื้อ ปลูกได้1อาทิตย์แล้วเนาะ อาทิตย์ที่แล้วคลิปสั้นๆที่เรามาดูกันนะคะ ที่ปลูกให้ทุกคนได้ชมกันดู ใบเปลี่ยนสีสวยๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่ชอบบลูเบอรี่นะ ก็ คุณแม่ข้าวก็นำมาแบ่งปันค่ะ อันนี้บลูเบอรี่ปลูกเองเนาะ นี่ค่ะ ปลูกแบบนี้นะคะ เป็นการวัชพืชนะคะ แล้วก็ใช้ ที่นี่จะเรียกว่า แทะฟรีสนะคะ แทะฟรีสก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ไม้ปั่น เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดแบบเนี้ย อันนี้คือ เป็นไม้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ จ้างเข้ามาตัด แล้วก็เขาจ้างเขา ปั่นนะคะ คือก็ขายไปนั่นแหละ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราก็เก็บไว้ นี่ก็ 2-3 ปีแล้วค่ะ ยังไม่เปื่อยไปไหนเลย บลูเบอร์รี่นี่เขาชอบดินเปรี้ยวนะคะ ก็คือ ต้องเป็นซัวหยั่วค่ะ ดินเปรี้ยว ก็เลย ต้อง ข้างล่างนะคะ ตรงดินที่ปลูกก็จะต้องเป็นค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ คือมีความเป็นกรดสูงตั้งแต่ 4 ถึง 5 ประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ ที่บลูเบอร์รี่เขาชอบ แล้วก็จะติดลูกดกดีค่ะ แล้วก็ปกคลุมคือส่วนข้างบนเนี่ยค่ะ ต้องคลุมด้วย ก็เป็นไม้สน ไม้แบบนี้ก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เก็บความชื้นไว้ค่ะ ไม่ใช้ฟางนะคะ ก็ใช้เป็น ไม้แบบนี้ อันนี้คุณแม่น้องข้าว พอดี กัน วัชพืช ชนิดเนี้ยมันหมดนะคะ มันมี ความยาว 2 เมตรอะค่ะ เราตัดแบ่งครึ่งแล้วก็คือใส่แปลงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนั้นหน่อยนึง ปรากฏว่า ตอนนี้อันที่เรามีอยู่ก็จะเป็นสีดำที่นั่นน่ะ สองพ่อลูกเขานอนกันอยู่นะ เราปูนอนกันแบบนี้เลยค่ะ ชมวิวเลยแบบ ตอนนี้เราพักเหนื่อยค่ะ ก็คิดได้ว่าเราจะต้องย้ายอันนั้นอ่ะ เพราะมันจะเป็นชนิดเดียวกันนี้นะคะ ย้ายเอามาใส่ตรงนี้ เอาเป็นต่อกันไปเนี่ยค่ะ มันจะได้ดูเหมือนดูเรียบร้อยหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วน อันนี้ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็ถ้าเราสั่งมาใหม่ก็ค่อยว่ากันว่าเราจะสั่งเป็นแบบไหนค่ะ ยังไม่ทราบนะคะ ก็โปรเจกต์บลูเบอรี่ของแม่น้องข้าวตอนนี้ก็คือมี32ต้นเนาะ ขาดอีกเท่าไหร่ทุกคน โปรเจกต์100ต้นนะ นี่ อันนี้ก็ โห ขุดเมื่อยเลย อันนี้กิ่งหักนะ ขุดเมื่อยเลยจ้ะ แต่ก็ ดีใจที่ล่วงหน้ามาได้ถึงขนาดนี้ละ ก็ยังเหลือ งานที่ยังไม่เสร็จเนาะ ก็คือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องตัด ผ้าคลุมเหยียบวัชพืช แล้วใส่2แถวเนี่ย ใส่ตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอา ฟรีเซอร์ กลบแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณริมเนี่ยค่ะ ก็จะต้องใช้ดินกลบแบบนี้ มันจะได้ไม่ปลิวนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เราจบกันตรงนี้ ที่ต้นบลูเบอรี่บลูคอปค่ะ ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้ ใช่แล้ว นี่บลูคอปค่ะ แล้วก็ตรงนู้นเป็น Danish Blue ค่ะ นี่บลูคอปก็คือบลูบลูนะคะ blue ก็คือเนี่ยดำเขียวครีมมิมแบบนี้ blue เป็นน้ำเงินมาก จนแบบคือทั้งลูกเลยน่ะ จนแบบ ไหนมาชิมสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบลูคอปก็ไม่หวานเนาะ ไม่ใช่หวานนะนี่ลองมาดู Danish Blue ค่ะ Danish Blue หวานกว่า อร่อยกว่า Danish Blue อร่อยกว่าค่ะทุกคน
Det er de gode. Det der, som vi plantede op i skoven.
Danish Blue det smager bedre.
Det er de gode, som vi plantede op i skoven.
แต่ว่าเขาก็แนะนำว่าปลูกบลูเบอร์รี่ก็คือต้องสองชนิดขึ้นไปในสวนนะคะ เขาไม่มีตัวผู้ตัวเมียในดอกไม้นะเกสรดอกของเขาอ่ะ เขาไม่สามารถผสมเกสรได้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องใช้เพื่อนว่างั้นเถอะ ก็อะไรจ้ะ อยู่ดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ความสำเร็จทุกอย่างก็ต้องลงมือทำค่ะทุกคน เจออยู่ได้มาลอยๆ ก็คนถูกหวยก็หนึ่งในล้านเท่านั้นแหละค่ะ มันมีไม่เยอะหรอก นอกนั้นก็ต้องลงมือทำนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ